เป็นไงเป็นไง หล่อไหมหล่อไหม กำลังอัดรายการครับมีแต่คนหล่อๆนะครับนี่โบ๊ทเป็นไง ยืนโอ้โห ใครหล่อกันวะเนี่ย
นู่นรอก่อน
ไหนหล่อ โอ้โหมีแต่คนหล่อๆครับ
โอ้โห
เอา
ครับ
กำลังอัดรายการถอดนี่หน่อยถอดนี่หน่อย
วันนี้มาเป็น
นิดเดียว ความหล่อ
บอดี้การ์ดลูกสาวพ่อครับ
นี่เบส โอ้โหนางฟ้าชัดๆวะลูกใครวะ
อะไร
นางฟ้าชัดๆนี่เห็นไหมโอ้มีแต่คนหล่อๆอันนี้ยิ่งหล่อหนักนะครับคนนี้ยังโสดครับใครมีใครจองยัง
ยัง
รับสมัครนี่รับสมัคร
ก็ไปขอแม่เลยครับ
สาวๆในสเปค
ก็ขอแม่เลยครับใครที่อยากจีบ
สาวๆใครอยากเป็นแฟนโบ๊ทไปขอแม่เลยนะครับ <laughs> บ้านนี้หล่อจริงไม่ได้โม้